ถ้าผิดบ้างพลั้งไปก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าสัวทุกท่านเลยนะครับที่ให้เกียรติมาจัดงานโต๊ะแชร์ในวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ โอ้ย
เอาซอเอาซอ
ใครเสิร์ฟ
เอาซอเอาซอเอาซอ ยังไม่ได้ลงมือกินกันเลยยังไม่กลับนะหรือจะรีบเอาไปไหนเนี่ย
อะไร อ้วนมาทำอะไรนี่อ้วนมาทำอะไร
มากินโต๊ะแชร์
ก็คือว่าโต๊ะแชร์เนี่ยมันแชร์กันอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ครับ
คือก็กินกันไปถ้าอ้วนตักมาใส่นี่ก็หมายความว่าอ้วนกินเหมือนกัน
อ๋อแต่กินไม่เหมือนเขาไม่ใส่จาน
อ่าถูกต้องนี่ก็จะจะเอากลับบ้างอะไรก็เรื่องของฉันแต่ว่าฉันก็มีส่วนร่วมเหมือนกันหมด
อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับ
อ่า
เชิญตามสบายนะครับ
โต๊ะนี้ไม่มีโควต้านะยะ ทุกคนเท่าเทียมกันหมดอย่ะ
อะไร ไม่เกี่ยวหรอกก็เลือกกินก็กินไปสิแต่อ้วนไม่กินไงอ้วนเน้นห่อกลับบ้าง
เธอทำแบบนี้ไว้หน้าอ้วบ้าง
ไม่น่าเรื่องอะไรก็มันไม่ได้ผิดอะไรหรืออย่าไปคิดที่ว่าเอาเอากลายเป็นว่าอ้วนตักใส่นี่ตักใส่นี่กลับบ้านกลายเป็นอ้วนเป็นคนขี้เหนียวดูน่าเกลียดมันไม่เกลียดก็คิดว่าเราไม่ได้กินไง
มันดูไม่งามนะ
ฮะ
มันดูไม่ดี
มันไม่งามอยู่แล้วมึงรู้หน้าสุดหน้ากูงามไหมล่ะ เออ ซี่เสื้อตาหลาเสือป๋อล่ะ
แปลว่า
ภาษาจริง กวางตุ้งหรือไม่รู้หรอกมีใครกินง่ายมีใครกินง่ายกับพ่อไป
อันนั้นยังครับ
ยังเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ยาตายแล้วทำไมได้ทำแบบเนี้ย
อ่ะเขาบอกเขาไม่กินแล้วอ่ะไม่กินแล้วก็ห่อสิ
แต่ลือทำแบบนี้ไม่ไร
ไม่ไล่เรื่องอะไร
ลือทำแบบนี้มันฉีกหน้าอ้ว
ฉีกหน้าเรื่องอะไรล่ะหน้ามึงไม่ใช่กะลากูจะมาฉีกได้ไง เออเรื่องในตาซื้อตัวกอลากอซี่กาเลียชีป่วยอ่ะ
บูหลาจีหวะบอลชิกอ่ะ
แปลว่า
บอลชิก
ไม่ใช่ก็นี่ก็ห่อกลับบ้านห่อกลับบ้านก็คือก้าวนี่ตับปลากาตอกเศร้าซี่เศร้าซี่กันละข้าชาวชาวชาวโลกกันเรากองหลังบ้านซี่ส่งเจ้าตรงเนี้ยลงหัวส่งซวยอ่ะ
เสียใจเสียใจ เสียใจมา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกำลังกินกับพ่อปลา เอาถั่วมาให้ทำไม
นึกจะคีบเลยก็คีบ
กัดแล้วกรุบ เดี๋ยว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 
โอ้โหเจ้าสัวฮะไปหิวมาจากไหนครับเนี่ย
ไอ้จริง
ครับ
ได้เลย
อืม บ้านมึงนี่รถกับข้าวเข้าไม่ถึงเหรอ
นี่ใจคอจะไม่เหลือไว้ให้เลยเหรอ ไม่กินกันไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวโต๊ะจีนเข้ามาสองชุบ
มีอะไรก็เก็บหมด
ทำไมก็เก็บแล้วทำไมก็ไม่เก็บแล้วทำไมเก็บหรือไม่เก็บแล้วทำไมกินหรือเปล่าเนี่ยนี่กินหรือเปล่า
เดี๋ยวกินนะ
ฮะ
กิน
โอเคกินก็กินกินก็กินไป
กับข้าวมีอะไรออกอีกไหม กับข้าวมีออกอีกไหม
ก็เดี๋ยวก็เป็นของหวานโอ้โหสอง
นี่ไม่กล้าพาไปงานบวชงานแต่งด้วยแล้ว
เริ่มสองเริ่มสองสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีท่านเจ้าสัวทุกท่านนะครับ เจ๊เจ๊เจ๊เก้าอี้ไม่ได้ครับเจ๊เก้าอี้ผมเช่าเขามา
เก้าอี้มันใส่ไม่ไล่
มึงไม่พยายามมึงจะรู้เหรอ
โอ้โห เจ๊
มึงรู้ว่ามันใส่ไม่ได้มึงไปดูข่าวมาจากไหนบ้างผมก็แก้เนี่ยมันใส่เก้าอี้ไม่ได้
เจ๊
อายา
กินแต่กับข้าวนะครับเจ๊ใจคอใจคอจะกินเก้าอี้ด้วยเหรอฮะ
ว่าอายข้าว